คุณรู้จักพิกัดน่านลับๆนี้ไหมครับ ไปจังหวัดน่านมาไม่รู้จะกี่ครั้งทำไมเพิ่งเคยเจอมุมนี้ ผมไปเจอ สี่ พิกัดน่านลับๆ ในโซนที่หลายคนไม่รู้มาก่อนแน่ๆ ว่าน่านก็มีมุม unseen แบบนี้ซ่อนอยู่ด้วย พิกัดที่ หนึ่ง คือบ้านน่านลับๆ เป็นบ้านเดี่ยวกลางป่าท่ามกลางสายหมอกในอำเภอสันติสุข บ้านหลังนี้นะครับใช้เวลาสร้างนานถึง เจ็ด ปี ในการเปลี่ยนป่าข้าวโพดให้เป็นผืนป่าที่สมบูรณ์เขียวชอุ่มแบบนี้ มี หก ห้องนอนให้เรานอนชมวิวภูเขากับสายหมอกแบบนี้ มีมุมให้นั่งชิลๆทั้งกลางวันและกลางคืน และมีลานกางเต็นท์ที่อยู่บนยอดดอยแบบนี้ การเดินทางนะครับผมแนะนำให้เป็นรถขับสี่เพราะต้องตะลุยป่าไต่เนินชันๆขึ้นมา ใครชอบนอนโฮมสเตย์ชมวิวสวยก็ตามรอยกันได้นะครับ ค่าใช้จ่ายคนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ทักไปที่เพจบ้านน่านลับๆได้เลย มาต่อที่พิกัดที่ สอง ครับ ต้องยกให้เป็น unseen แห่งอำเภอท่าวังผา เป็นฟาร์มแกะที่วิวสวยที่สุดในจังหวัดน่าน อยู่บนยอดเขาชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา มองได้ไกลถึงถนนลอยฟ้า ซึ่งที่นี่ครับน้อยคนที่จะรู้จักนะ เพราะว่าเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆ เปิดให้ปิกนิกกับวิวภูเขากว้างๆแบบนี้ ยิ่งถ้ามาหน้าฝนเนี่ยจะมีเมฆหมอกขาวๆแปะอยู่ตามภูเขาลอยไปลอยมา เป็นบรรยากาศที่สวยงามอธิบายไม่ถูกจริงๆ ไม่คิดว่าอำเภอท่าวังผาจะมีมุมแบบนี้ด้วย ส่วนพิกัดของม่อนแกะท่าวังผาเนี่ยก็จะอยู่ในทางที่มาบ้านดอยติ้ว รถไต่ภูเขาไต่ถนนลอยฟ้าของบ้านดอยติ้วเข้ามา ทางขึ้นเนี่ยเป็นทางออฟโรด ใครจะมาเนี่ยก็โทรสอบถามในเพจม่อนแกะท่าวังผาซะก่อนนะครับ จะได้ไม่มาเสียเที่ยว พิกัดที่ สาม เรายังอยู่ในอำเภอท่าวังผา ที่นี่คือวัดยูวัดสไตล์ไทยลื้อที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาสวยๆ กว้างๆ เป็นพิกัดที่ไม่คิดว่าในจังหวัดน่านก็มีแบบนี้ด้วย โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดบรรยากาศรอบวัดยูเนี่ยจะสวยงามมากๆ ทุ่งนาเนี่ยจะเขียวขจี มีหมอกจางๆ และฝนปล่อยๆ สวยงามมากๆเลยแบบนี้ และที่เนี่ยก็จะมีถนนสายเล็กๆ ตัดตรงเข้าวัด ถ้าใครที่จะตามรอยผมนะฮะแนะนำให้เข้าไปในวัดนะครับ ไปไหว้พระทำบุญกันซะก่อน แล้วก็จอดรถในวัด แล้วค่อยเดินออกมาถ่ายรูปเช็คอินบนถนนนะครับ ก็ขอให้จอดหลบๆรถคันอื่นให้ดี เพราะว่าทางเข้าออกเนี่ยค่อนข้างเล็ก พิกัดวัดยูเนี่ยหาไม่ยาก ค้นหาใน Google Map คำว่าวัดยูท่าวังผา น่านลับๆพิกัดที่ สี่ เป็นโฮมสเตย์วิถีเรียบง่าย ปาร์ตี้กันได้ทั้งคืน ที่นี่คือน่านสี่ฟาร์มสเตย์ อีกหนึ่งพิกัด unseen ในอำเภอท่าวังผา ที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาหลายพันไร่ แล้วก็มีวิวเทือกเขาสวนยาหลวงและดอยติ้วเป็นของตัวเองอยู่ทางด้านหน้า ตอนกลางวันเนี่ยนะครับก็เน้นพักผ่อนแค่เปิดหน้าต่างนั่งชมวิวทุ่งนาในหน้าฝนแบบนี้สวยมากๆ แล้วก็มี route ปั่นจักรยานให้ชมวิวสวยๆชิลๆใครเป็นสายป่าสายลุยแล้วก็น่านสี่ฟาร์มสเตย์เขาก็มีหมายลับซ่อนเอาไว้นะครับให้เฉพาะคนที่มาพักอีกด้วยพอตอนกลางคืนเนี่ยก็เน้นกินเน้นปาร์ตี้ทำอาหารกินกันเองจะปิ้งย่างปาร์ตี้กับเพื่อนบอกได้เลยครับว่าเสียงดังได้ทั้งคืน เพราะว่าที่เนี่ยอยู่ห่างไกลจากชุมชน ใครที่มากันแบบเพื่อนเป็นหมู่คณะ แปดถึงสิบ คนแล้วก็มันแน่นอน จ่ายเพียงแค่คนละ เก้าร้อย บาทรวมอาหารเย็นและอาหารเช้า แวะมาเที่ยวปาร์ตี้สนุกๆกันได้นะครับ อย่าลืมทักไปที่เพจน่านสี่ฟาร์มสเตย์กันด้วย